ท่านก็กล่าวสอนตัวเองอย่างนี้นะ เวลาโยมให้ทานโยมมีความรู้สึกอย่างนี้ไหม อาตมา มี <laughs> ในบางครั้งในบางโอกาส ความรู้สึกแบบนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกยังไง ไอ้คนนี้มันไม่น่าให้เลยเว้ย <laughs> มีความรู้สึกอย่างนี้ไหม <laughs> ใส่ไมค์แล้วนะเนี่ย โอ้ ขนาดใส่ไมค์แล้วนะเนี่ยโยมนะ <laughs> มีอย่างนี้ไหมโยม ไอ้คนเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะดูต้องการก็จริง แต่ไม่น่าให้เลย นิสัยไม่ดีเลย จนก็จริงนะ แต่นิสัยไม่ดี ไม่น่าให้เลยนะ มีไหมโยมนะ ก็มีนะ ก็มีบ้าง <laughs> ก็มีบ้างนะ แต่ว่าพระโพธิสัตว์นี้นะ จะให้ทานไม่มีส่วนเหลือ แม้จะรู้สึกว่าไม่น่าให้อย่างนี้ก็ตามนะ ท่านก็จะให้ นะ อันที่จริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะโยมนะ คือว่าทานเนี่ย ถ้าเราสามารถสละ ก็คือละความคิดอันนี้ที่รู้สึกว่าไม่น่าให้ แล้ว ให้ไปได้นะ ก็จะเกิดกุศลมากกว่า นะ แม้แต่การให้ทานกับศัตรูที่เราไม่ชอบหน้านะ ก็มีผลเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราสละ ความคิดที่นะ เขาเป็นศัตรูไปได้นะ มีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งที่ปรากฏในคัมภีร์นะ ก็คือว่า มีเศรษฐีคนหนึ่งที่ ท่านเป็นคนรวยมีทรัพย์ก็ไปนิมนต์พระมานะ ปรากฏว่า ไปนิมนต์พระน่าจะถวายทานแก่สงฆ์ ก็ปรากฏว่ามีพระรูปหนึ่ง ที่ทางวัดส่งมา ท่านก็ถวายทานอย่างดีเรียบร้อยนะ อย่างประณีต แล้วก็ มีการอุปถากอย่างดีส่งพระกลับไป ในตอนบ่ายวันนั้นพระรูปเดิมนั่นแหละ กลับมาขอยืมจอบ ขอยืมจอบเศรษฐี เศรษฐีทำไงรู้ไหม เอาเท้าชี้นู่น เอาไป <laughs> เอาเท้านะ เอาเท้าชี้นะ ไม่ได้มือนะ เอาเท้าชี้นู่น เอาไป นี่ แล้วก็พระ ก็เลย เอาจอบไป คนทั้งหลายก็เห็นสิ อ้าว ทำเมื่อเช้านี้พระรูปเดียวกันนะ เมื่อเช้านี้ดูแลอย่างดี แล้วทำไมตอนบ่ายตกมา มาทำเสียหาย เอาเท้าชี้อย่างนี้ ไม่เคารพกันเลยนะ ก็คือไม่ชอบกัน นะ เศรษฐีกับพระนี่ไม่ชอบกันนะ เหมือนกับว่าพระ จะเป็นพระมีศีลบกพร่องอะไรอย่างนี้ เศรษฐีก็ไม่ชอบ นะ ทีนี้พอไม่ชอบแล้ว เอาแล้วทำไมตอนเช้าถึงดูแลเขาอย่างดีล่ะ เนี่ยคนก็ถาม นะ ก็บอกว่า เราทำทานนี้ถวายแก่สงฆ์ นะ เราดูแลอุปถากนี่เราอุปถากเพื่อพระรูปนี้ แต่ว่าตอนบ่ายที่พระมาขอเนี่ย พระมาขอเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเอง เราไม่ชอบหน้าเราก็เลย ทำอาการอย่างนั้น ประมาณนั้นนะโยมนะ ไอ้ขุดดินไม่ได้นี่มันมีรายละเอียดนะดินบางอย่างอาจจะขุดได้นะดินที่มันไม่ใช่ดินแท้อาจจะขุดได้อาจจะเอาจอบไปทำอย่างนั้นก็ได้นะเราไม่รู้ในจุดนี้ นะแต่รู้แค่ว่า พระกับเศรษฐีนี่ไม่ชอบหน้ากัน แต่ก็เศรษฐีก็ดูแลอย่างดี ในตอนที่ถวายสงฆ์ อันนี้ก็เหมือนกันนะนี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า ถ้า ในขณะที่เราถวายทานนี้ เราสามารถตัดกังวลสามารถตัดความคิดที่ว่าเขาเป็นศัตรูแก่เราเขาไม่น่าให้ เขาไม่ใช่คนที่น่าจะสมควรได้รับเลย นะถ้าเราตัดความคิดเหล่านี้ไปได้แล้วให้ไปได้ด้วยจิตที่เป็นปกตินะก็คือว่าไม่ถูกโทสะเป็นต้นกลุ่มรุมอยู่ เราก็จะได้ บุญมหาศาล นะและถ้าเกิดว่าเราสามารถ นะให้อภัยทานก็คือนะตัดความโกรธ ในบุคคลนั้นไปได้เลย 100% หรืออย่างน้อยอาจจะไม่ทั้งหมดก็ ตัดไปได้โดยมากก็จะยิ่งเป็น กุศลอันยิ่งใหญ่ กว่าเดิมนะโยมนะประมาณนี้นี่ก็